ลูกทุ่งของอัศวินสีส้ม เจ้าทอนโอ้โห งัดขึ้นฟ้าเลยนะครับเจ้าอุเทนหรือว่าแหลมของเรา ไม่พูดลำทำเพลงหันหน้าไปทางไหนสาดไปทางนั้น ชาคิดโสธรรมโมชาคิดไหลให้เจ้าทอนเจ้าทอนโอ้โห ยังแก้ตัวได้ทันนะครับสำหรับเจ้าหนึ่งชาคิด มีลูกลาวีแต่รอดจากเจ้าชานชัย โอ้โหกาจะเล่นจากทนายเลยนะครับเนี่ย เจ้าเซฟเจ้าเซฟเจ้าเซฟทำยังไง ชาญชัยชมแวววาทีทนายหนุ่มยิ่งไกรสอนไกรสอนทำไมไกรสอนซัก
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เป็นลูกเตะคอร์เนอร์นะครับของ
27กับ
อบก
มวลมวกครับก็เข้มข้นเหลือเกินตอนนี้แม่พันศรีมาดี
โอ้
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่
มวลบุกแล้วมวลบุกมีโอกาสไหมยังไม่ยิง
ลงกับพื้นมีเจ้าทอน แหลมเปิดไม่ถึงพี่พดุง โอ้โห
โอ้โหทันกันเหลือเกิน27กับ
ดีนะครับ
มวลมวก
ทำอะไรก็ดีไปหมด
ฝีมือสูสีคู่ขี้
ข้ามไป แต่นี่คืออกใจของแฟนๆนะครับเนี่ย ที่วันชัยประกาศผู้กระปุกออมสินยอมเสียค่ารถไฟนี่ในตลาดเดินไกลมาจากอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
สนามหนึ่ง
พาไปเข้าค่ายด้วยเมื่อคืนนี้
คู่ต่อไปของสนามหนึ่งนะครับ
ขับประมาณนี้เจ้าทอน บอลมันแรงไปนิดนึง
19กับ32
ไอ้การใช้เจ้าแหลม นะครับไอ้เจ้าแหลมนี่มันมีสงหยุด
เสือศักดิ์ชัยครับเชิญไปเชียร์ที่สนามนู้นได้ฮะต่อไปสิงห์นครบาลจะลงสนามนู้น
รอแต่สกอร์นะสำหรับอบก24จากนี้หมดนะ แต่สกอร์ไกสอนไกสอนไกสอนออกไป
โอ้ยเกือบหมดเวลา เป็นชัยชนะเท่าไหร่สกอร์ 2-0
มากับดวงจริงๆสำหรับ
2-0ไหม
บัวขาวเอฟซี รวมชนะไปด้วยสกอร์แบบฉิวเฉียด 3-0
ท่านมา เท่าไหร่ กี่ประตู
พี่ชุดยูแก่นสุวรรณมีส่วนกับเกมมากสำหรับเกมนี้ครับ เราจะสัมภาษณ์พี่ฉุยเพนยูนะครับสำหรับการนำทีมเอาชนะทีมแชมป์เก่ารู้สึกยังไงบ้างครับพี่ฉุย
2-0 ต่อไป สิงห์นครบาลเอพบกับมวก32สนามหนึ่งมวก32กับสิงห์นครบาลเอสนามหนึ่ง
นี่แหละครับนี่โอกาสดีนะครับน้องนุ่นก็เข้ามายกมือขอโทษขออภัยระดับครูบาอาจารย์
สนามสอง 31กับ33รอสนามสองนะครับ31กับ33รอสนามสอง
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์สดเจ้าพูนนะครับเอเลเวอร์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแพ้เขาเรียกว่าแพ้ดวงนะครับ3-0นี่ถือว่าแพ้ดวงใช่ไหมครับ โอเคครับโอ้โหเก่งมากครับ ขอโชคดี รางวัลนะครับ ลูกคนบอกว่าลูกกลมไม่ยอมนะครับแต่ลูกเหลี่ยมลูกกลมยอมแต่ลูกเหลี่ยมไม่ยอม บอกว่าลูกกลมนี่ยอมครับวันนี้แต่ลูกเหลี่ยมเนี่ย6-6-4ไม่ยอมนะครับ โอ้โห เป็นความสำเร็จของ เป็นความสำเร็จของหงน้องขาว FC โดยตรงนะครับใครจะคิดว่าหงน้องขาวจะมาถึงจุดนี้นะครับ ครับสนามนี้ต่อเลยนะครับ22กับ25นะครับ22กับ25เดินสนามหนึ่งได้เลยนะครับอบกรุ่นที่22เจอกับอบกรุ่นที่25ลงสนามหนึ่งเลยนะครับลงสนามได้เลย